พี่เคยมีวีรกรรมบนรถไหมเล่าให้ผมฟังหน่อย
มี
อ่า
เคยไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วได้สาวมาคนน่ารักมากเลย
อืม
ก็จูงขึ้นรถเมาด้วยกันทั้งคู่เลยหอมฟัดฟัดฟัดไปในรถเลย
เฮ้ย
น้องก็พูดมาเฮ้ยกูผู้ชาย
จริงเหรอ <laughs> ใช่เหรอ บ้าจริงเหรอ โอ้โหแล้วพี่ยังไงพี่ว่าเออน้องกุ๊กกิ๊กกัน
พี่บอก เอามาพอเป็นผู้ชายบอก อ่ะนั่งเลยแล้วกันพี่สั่งแล้วก็เลยขับรถน้องลงไหนส่งเลย
อ่า <laughs> เข็ดไหมตั้งแต่วันนั้นมา
ก็รู้ไงก็ถึงบอกว่า เวลาจะจีบใครแล้วแต่นะหรือจะทำอะไร
ให้ดูบัตรประชาชน
บัตรประชาชนดูไม่ได้หรอกมีพี่ฉันจะรู้
เออ
ให้เขาพูดซะหน่อย
อ่า
พอพูดซะหน่อยมันจะรู้เลยว่า เป็นผู้ชายผู้หญิง
อืม
ใช่ไหมบางคนแบบสวยเขาแปลงได้หมดทุกอย่างแต่เราไม่รู้หรอกว่าน้ำเสียงจะเป็นยังไงบางคนบางทีแบบนอนด้วยกันเมาแล้วตื่นเช้ามาถึงจะมารู้ว่าเป็นผู้ชายก็มีเพราะเสียงพูดเลย
อืม จะบ้าเหรอนอนด้วยกันเนี่ยนะ
จริงๆมีบางคนก็มีนะ
เอ้ามันก็ต้องมีฟันดาบดิถ้านอนด้วยกันอะ
ตอนเมาอยู่ไม่รู้เรื่องหรอก
ดาบฟันดาบอะ
รู้แล้วแต่ไม่มีใครรู้หรอกตอนเราเมาอ่ะ ใช่ปะ
<laughs>